ฝ่ายปกครองค่ะ ท่านต่อไปค่ะ นายวิทยาสัตนาโคค่ะ หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ท่านต่อไปค่ะ พันตำรวจโทสมเกียรติบัวนินค่ะ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ประธานในวันนี้ค่ะ นายไพบูลย์แน่นอุดรค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองค่ะ นายไพบูลย์แน่นอุดรนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองนะคะ
ในนามของคณะกรรมการจัดโครงการฝึกอบรม ทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกคนนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในวันนี้ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันประเทศไทยต้องเผชิญกับสาธารณภัยต่างๆ รอบด้าน อันเกิดจากภัยธรรมชาติ หรือการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย อุบัติภัยจากการจราจร ความสูญเสียแก่ชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินแก่ประชาชน รวมทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนเป็นจำนวนมาก การบริหารส่วนตำบลขอนแก่น และเทศบาลตำบลนิเวศ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเป็นอย่างยิ่ง ฝ่ายพลเรือนจากภาคีเครือข่ายของศูนย์ความร่วมมือด้านบรรเทาสาธารณภัยที่ผ่าน ซึ่งเป็นไปตามที่ศูนย์อปพรกลางกำหนด ในเวลาการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐของหน่วยงานมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้าฝึกอบรม ได้แก่และหน่วยฝึกอบรมดับเพลิงเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา ให้ทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันเพื่อให้เกิดความชำนาญอันจะนำมาบัดนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธาน
ท่าน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรม ทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านครับ ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ และนับวันจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง กำลังเจ้าหน้าที่ ของรัฐก็ไม่เพียงพอ ในการปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างทั่วถึงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนช่วยเหลือทั้งในด้านป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆ การรายงานข่าว การแจ้งเตือนภัย และการ
ค่ะทุกท่านยืนขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านถอดแมสนะคะ เพื่อที่จะนะคะเป็นพิธีการนะคะ เปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัครป้องกันนะคะภัยฝ่ายพลเรือนประจำปี 2566